โบ๊ทแนะนำก่อน วันนี้ใครมา
ดาว
นี่วันนี้ไม่มาเล่นตลกใช่ไหมคะ มาตีกลอง
นี่มาตีกลอง
<laughs> ปกติติดตามแต่พี่ดาวเล่นตลก
เหยียบด้วยไม่ได้
พูดโทรศัพท์มาเปิดเพลง
ถ้าอยากติดตามผลงานตีกลองของโบ๊ทติดตามช่องคำสิงเรคคอร์ดด้วยนะครับ
<laughs> ขายของเก่ง
วันนี้ใครมาสอนวันนี้ใครมาสอน
พี่ดาว ขำมิน
ไม่ สอนลุงตีดีกว่า
เอาเพลงอะไรนะ เดี๋ยวหาว่าหล่อไม่เตือนก็ได้
โอ้ยตีไปแล้วเมื่อกี้อ่ะ
<laughs>
ไปโบ๊ทกลับบ้าน
เอามาถือให้ถือให้
มาเดี๋ยวลุงจะได้
โอ้น้ำมันบักแตงโม โอ้น้ำมันบักสมโอ โอ้เป็นบักพร้าวน้ำหอม โอ้มันนูนอองตองแต่ มันยกร่อง งอ ป้า คือมาไงเอาให้แท้โอ้เห็นแล้วอยากได้ เป็นอย่างที่ให้มาหลายแท้ ให้จนหากระใส่บ่ได้ เว้ามาแล้วเป็นตาอายเหลือใจสังเกตไปฝันคิดว่าเจ้ามาได้ ใจหอย ลงได้ได้สมได้สมเจ้าใจหอดโอ้ย คือสิ ได้หอดเออ ในน้องน้อยอย่าเก็บปากไว้มาต่อยเห็นเจ้า มันบักแตงโม มันบักสมโอ ที่คงเป็นบักพร้าวน้ำหอม
โคตรอายเลยอ่ะ
เป็นไงคะพี่ดาว
นี่เขาเล่นเขาตีเพลงอะไรอ่ะ
<laughs> บักแตงโม
บาแตงโมใช้ได้เลยลูก หรือว่าเบิ้ล
ว่าเขินนิดนึงก็เลยตีผิดจังหวะ
เบิ้ล
โอ้ที่คงเป็นบักพร้าวน้ำหอม
เสีย
โอ้จะมานูนอังตองแท้ น้ำมันยกร่องแทงงอ ปาด โอ้คือมาใหญ่เอาให้แท้โอ้เห็นแล้วอยากได้ คือสิเป็นตาไปคันเห็ดน้ำน้ำอย่างละน้ำกะกะกะ หูบ่ว่าอายยังมักคนดีหูบ่ว่าอายแพ้ความ
วันนี้อย่าลืมตาม ไอ ฮะ
อะไรคะ
ช่อง
ช่องพี่ดาวเหรอคะ
คำสิง ใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
คำสิง
โบ๊ทไปไหนอะ
คำสิง Family
ไปเรียกพ่อมาด้วย
วันนี้ น้องโบ๊ทปตี บักแตงโมให้ดู คำสิง Family
Channel
Channel
ช่องพี่ดาวทำบ้างดิ
เดี๋ยวรอให้น้อง
ให้เบสไปตัดให้ใช่ไหมคะ
เบสสอนให้
ช่องดาวขำมิน Channel
ใช่ไหม
Channel
ไปเตะบอลนะไปเตะบอลใช่ไหม
ครับ
เดี๋ยววันหลังมาเตะด้วยกันนะมาแข่งกัน
ครับเตะคนเหรอ
บอลดีกว่า
เล่นมุกให้พี่ดาวขำให้ได้ ให้พี่ดาวขำแบบขี้แตกให้ได้อะ ถ้าทำได้ให้1,000เลย
ไม่เอามีแล้ว
โอ้โห โอ้ย
มีแล้ว1,000ด้วย
โทรไปหาเธอ เรื่อย เหนื่อยก็ยอมแต่ใจชอบเธอ ไม่บอก แต่เธอจะคงไม่รู้เลย ว่าเธอไม่ชอบเรา ไม่สนและไม่เอาไม่อยากคุย
บอก อยากให้เธอนั้นเข้าใจ สิ่งที่ฉันทำลงไป ใจสั่ง โกรธเลยนะ คนดี
โกรธฉันนะแก้วตาไปไม่เป็นแล้ว
ครั้งหลังจะไม่มา
จะไม่โทร
โอ้
แต่มีหนึ่งครั้ง ยังค้างคาใจ คำพูดลูกผู้ชายฉันชอบเธอ
โอ้
เดี๋ยวส่งไปให้ลุงเสกฟัง เอาคลิปนี้ให้พ่อเลย
โอเคโอเค
ทำอะไรอะไรก็ไม่ได้ขอตั้งใคร หามาด้วยตัวเองกูทำให้แม่ภูมิใจเพลงกูเปิดทั้งทีก็ให้มันเตือนมึงไว้คอยเอาวัดกับกูวันที่มึงมีตั้งใช้
ไอ้ร้องแล้วใช่ไหม อ๋อได้
ฉันแพ้หมดทุกทางแล้วเธอไม่ต้องพยายามแล้วก็รู้ว่ายิ่งทำให้ใจก็ยิ่งเจ็บกว่าเดิม แล้วก็ยังไงต่อนะ
เพราะเธอให้เขาไปทั้งหัวใจ
ต้องยืนให้ไว้แม้แต่เธอจะเจ็บแค่ไหนเธอก็ยังเป็นคนสุดท้าย
ถึงแม้ว่าเราจะจากกัน
เก็บ
เพลงอะไร
ของคนแพ้
โหพ่อเป็นร้อยล้านแล้วนะ
อย่าลืมเจอกาตาเสียหน่อยไว้คงไว้แทนป่าน้องแน่มัน
เต้นด้วย
อยู่ เรา
เอาเต้นเร็ว
งัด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 
โอ้ยมันเห็นนี่
นี่วันนี้เรามาดูนะว่าฟันใกล้ๆกันแล้วนะ
เออฟันเป็นญาติกันเลยนะเนี่ย นะอย่าอยู่ใกล้กันจะฟันเฉาะกันนะ
ไป
ลืมไหมครับคำสิง Channel
<laughs> แล้วช่องพี่ดาวอ่ะ
ยัง
ยังโอเคค่ะ